โอเค ชัดเจน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้อยู่บริเวณหน้าบ้านนะนะฮะ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะวันนี้ไม่มีอะไรเยอะเลย นอกจากมาโชว์เอี้ยมใหม่ <laughs> ภูมิใจเมียทำให้สั่งทำให้อะเนาะนะครับ ก็ ที่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเอ่อ ใครชอบกินปลาหมึกย่างบ้าง ที่เขาเอาไปย่างกับเตา ถ่านนะนะครับ เคยเอาไปลองย่างกับเตาแก๊สแล้วนะ คือที่บ้านคือคือเราจะ ก่อไฟให้มันได้เตาถ่านเนี่ยบางทีมันก็ยุ่งยากเนาะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แล้วก็ยิ่งคนอยู่ในเมืองเนี่ย มันก็ทำยากด้วยมันมีทีแรกมันต้องมีควันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาลองเอาไปทำกับเตาแก๊สกลิ่นกลิ่นของแก๊สมันก็ติดปลาหมึก นะครับ ก็เลยบอกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละจะเป็นตัวช่วยนะนะครับ ในการย่างปลาหมึก เห็นปลาหมึกย่างที่มันอยู่ตามรถเข็นไหมนะครับ ตัวใหญ่ๆก็แพงนะ อันนี้ซื้อ อันนี้ไม่ได้ซื้อเขาส่งมาให้นะฮะอาส่งมาให้จากชลบุรีนะครับ ก็เลยเอามาใส่กล่องซุปเปอร์ล็อกอย่างเงี้ยไว้ แล้วผมก็เอาใส่ในช่อง freeze นะของตู้เย็นช่อง freeze นะครับ ไม่ใช่ช่องแบบธรรมดานะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแข็งหรือว่ามันจะแบบแกะยาก มันสามารถเก็บไว้ได้นานเลยแหละนะ แล้วก็ไม่เป็นหืน ไม่มีกลิ่นหืนเนาะนะฮะ ลองเอาไปแช่ดูนะครับ วันนี้จะเอาลองมา ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น ปลาหมึกแบบนี้ที่เขาแขวนกันอย่างเงี้ยตัวละประมาณสามสิบบาทเลยนะ ถ้าเราไปซื้อแบบร้านอะไรนะ รถเข็นนะเนาะ ใครชอบเอาเป็นกับแกล้มทานเล่นก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา เอายังไงดีอะ อันนี้เป็นครัวจำเป็นนะ อืม คือในบ้านผมเนี่ย สามารถเป็นครัวได้หมดเลย อันนี้ส่วนของหน้าบ้านนะ เราจะย่างได้กี่ตัว อันนี้ไม่ต้องใช้อะไรรองเลยนะครับ เพราะว่าปลาหมึกแห้งเนี่ย มันไม่ติดอยู่แล้ว มันไม่ติดตะแกรงอยู่แล้ว เอาอีกสักสองตัวเนาะ โอเค เราสมมุติว่ามันเป็นเตาไฟนะผมคิดว่า เราน่าจะใช้ไฟสัก เอ่อย่างปลาหมึกมันต้องไฟอ่อนๆหน่อยเนาะ สักร้อยหกสิบก่อนไหม นะครับเวลา สิบนาทีก่อนนะครับ อันนี้ทดลองนะ ยังไม่ได้แบบ ชัวร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูนะครับ ผ่านไปประมาณ สี่นาทีนะครับ ผมก็เปิดมาแอบดู โอ้โห ผมว่า สี่นาทีในเวลา อ่ะ ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเนี่ย พอละ เนี่ย มันยังเหลืออีก หก นาทีใช่ไหม ดู ถ้ามากไปกว่านี้เนี่ย อาจจะ ไม่ได้นะครับ ผมว่าแค่นี้พอละ อ่ะ อันนี้คือแห้งเลยอะ แบบ น่าจะเหนียวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ผมไม่มีเครื่องบดนะครับ อันเนี้ย โอ้ย ร้อน ดูเหงื่อ หน้าร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องเอามาทำหน้าบ้านโดยเพราะกลิ่นมันแรงมาก โชคดีที่หม้อทอดไร้น้ำมันมันยกไปไหนก็ได้เนาะ ถ้าอาหารกลิ่นแรงแล้วก็มาทำหน้าบ้านหรือว่าอย่าให้มันอบตลบอบอวนในบ้านนะครับ ผมใช้ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเวลา สี่ นาทีนะครับ อืม ก็จะเหมือนปลาหมึกย่าง ที่ใช้เตาถ่านเป๊ะ ไม่มีกลิ่นเตาแก๊สด้วยครับ คือที่มันเหนียวเนี่ย มันไม่มีเครื่องบด แต่อันเนี้ยโอเคละ ถ้าน้อยกว่านี้มันจะเหมือนไม่สุก ถ้ามากกว่านี้มันจะไหม้ เดี๋ยวมันจะขมๆเนาะ อันนี้ลองไปทำดูนะครับ ปลาหมึกย่างง่ายๆ เป็นของทานเล่นแล้วก็กับแกล้มด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเมนูต่อไปรออยู่แล้วครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ